รัฐมนตรีท่านใดถูกอภิปรายแล้วเนี่ยสาระสำคัญเนี่ยเป็นมีข้อเท็จจริงว่าทำความเสียหายให้กับบ้านกับเมืองกับประชาชน รับรองว่าเราไม่เห็นด้วยเราโหวตสวนแน่นอน
นะครับล่าสุดอุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณเรียกหัวหน้าพรรคเรียกสสเรียกกรรมการบริหารเข้ามาทำการอบรม นะฮะให้ความรู้ <laughs> เด็กแต่มาให้ความรู้ผู้ใหญ่นะครับเพื่อหวังว่าเธอจะเดินหน้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่แต่การเมืองมันลึกลับสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย วันนี้สิ่งที่ฟลุกสิ่งที่เห็นแล้วคือธรรมนัสพรหมเผ่ายังคงอยู่ฝั่งของรัฐบาลและสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปสิ่งเหล่านี้เรียกว่าการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่ รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับทั้ง YouTube Facebook Twitter Line นะครับ Instagram TikTok แล้วก็มีทุกแพลตฟอร์มสำนักข่าว vihok news มีทุกแพลตฟอร์มสื่อที่ไหนมีหมดเรานำเสนอหมดทุกทิศทาง นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้น ประเด็นร้อนๆหลัก นะครับประเด็นร้อนๆวันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองกันบ้างไม่ได้ฟังเรื่องการเมืองกันมาหลายวัน ประเด็นเรื่องของการเมืองเป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องของธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งมีการตั้งคำถามว่าธรรมนัสจะอยู่ฝั่งไหนหักหลังพลเอกประยุทธ์หักหลังพลเอกประวิตรหรือเปล่าคราวนี้ธรรมนัสโผล่มาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
พรรคเราทั้ง18ท่านตอนนี้อยู่ในสภา16เนี่ย มีความเป็นส่วนตัวชัดเจนว่าเราจะโหวตตามที่เราเห็นว่ามันเกิดประโยชน์กับบ้านกับเมืองถึงจะโหวตให้เราประกาศชัดเจนว่า เรา จะเป็นฝ่ายประชาชนนะครับไม่ข้างใครทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นรัฐมนตรีท่านใดถูกอภิปรายแล้วเนี่ยสาระสำคัญเนี่ยเป็นมีข้อเท็จจริงว่าทำความเสียหายให้กับบ้านกับเมืองกับประชาชน รับรองว่าเราไม่เห็นด้วยเราโหวตสวนแน่นอนนะครับ แต่ถ้ารัฐมนตรีคนไหนถูกกล่าวหาแล้วไม่มีมูล เราก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ260นี่ฝันกันหรือเปล่าฮะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าใครนะเอาตัวเลขมาจากไหนครับ ใครก็นับมือได้ครับ
<laughs> ที่ผ่านมานะฮะสื่อก็มีการวิเคราะห์ว่าธรรมนัสแตกออกจากพลังประชารัฐไปตั้งพรรคการเมืองใหม่การตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาเนื่องจากไม่พอใจพลเอกประยุทธ์ในขณะที่มีรายงานว่าพลเอกประวิตรสั่งให้ออกไปเพราะว่าไม่พอใจเกิดความแตกแยกเกิดความขัดแย้ง ออกไป21คนได้อยู่ในพรรคนะฮะ เศรษฐกิจไทย18คนที่เหลืออีก 2-3 คนก็ย้าย นะครับไปอยู่พรรคภูมิใจไทย นะครับเกมแตกกันเองตอนนี้กำลังส่งผลอะไรบ้างธรรมนัสพรหมเผ่าก็มีการเคลื่อนไหวว่ารัฐบาลทำดีอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะโหวตให้แต่ทำไม่ดีเขาก็ไม่โหวตให้ นะครับแต่จนถึงขณะนี้ธรรมนัสยืนยันนะยืนอยู่ฝั่งของรัฐบาลต่อไปนะครับแล้วก็จะมีการหาสมาชิกและเดินหน้าโดยที่สำคัญที่สุดตอนนี้เขากำลังเดินเกมมีดาราคนมีชื่อเสียงนะเข้ามาอยู่ในพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกจับตามองว่าพรรคการเมืองนี้จะไปอย่างไรและจะส่งผลต่อรัฐบาลที่จะทำให้ขาดเสถียรภาพจนถึงขั้นยุบสภาหรือไม่ ถ้าพูดถึงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอด หลักนี้เป็นก็เรียกว่าแตกแบงค์พงแบงค์พันแยกพรรคออกไปไม่ใช่แยกเฉพาะพรรคธรรมนัสนะฮะก็แยกออกไปเป็นพรรคแลมโบ้ นะครับพรรคธรรมนัสก็ยอมรับเนี่ยนะฮะคงเห็นชัดเจนว่ามีพลเอกวิทย์หัสดินณอยุธยาซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐย้ายมาเป็นหัวหน้าพรรค นะฮะของพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนก็มีรายงานว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาเป็น นะครับ ประธานที่ปรึกษาพรรค นะครับส่วนพรรคของแรมโบ้ก็ทราบว่ามีท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ใจจินดาจะไปเป็นประธานที่ปรึกษาคุมเกมสองฝ่ายเลย นะครับที่ผ่านมาสื่อมีการวิเคราะห์แตกกันแล้วแตกกันเองรัฐบาลจะล่ม นะล่มแน่นอนยุบสภาลาออกมีการหาเสียงเลือกตั้งสสฝ่ายค้านเดินหาเสียงเรียกมวลชนเข้ามาประชุม นะครับประชุมเสร็จพาไปเที่ยวทะเล นะฮะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆแจกเงินแจกทองกันแล้วเพราะหวังว่าจะมีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรในปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมาในเดือนกุมภาพันธ์ทักษิณบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกไม่พ้นเดือนกุมภาพันธ์เจ๊งแน่นอนวันนี้ข้ามมามีนาคมแหละนะฮะมันอาจจะฟลุกอย่างที่ผมเรียนไว้บอกไม่ได้หรอก นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ สื่อทักษิณพูดเหมือนกัน แน่นอนยุบสภาเดือนกุมภาไปไม่รอดกุมภาจะต้องเปลี่ยนนายกฝ่ายค้านเปลี่ยนนายกของก็แพงสินค้าก็แพงน้ำมันก็แพงจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอนขับไล่พลเอกประยุทธ์อภิปรายไม่วางใจพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้หลังการอภิปรายไม่วางใจ จะเกิดการเปลี่ยน นายกรัฐมนตรี ซึ่งผมเรียนไว้แล้วว่าไม่เปลี่ยนหรอกฟลุกไหมฮะ ไม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับเรื่องของธรรมนัสทุกคนบอกว่าแตกแน่นอนนะฮะแตกมาจากเกิดความขัดแย้งพลังประชารัฐแตกแล้วบอกไม่ใช่มันเป็นเกมการเมือง วันนี้เห็นหรือยังฮะ ธรรมนัสยืนข้างรัฐบาล ที่ผ่านมาธรรมนัสโหวตให้ฝั่งรัฐบาล นะครับการเมืองมันลึกลับสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะครับและตอนนี้ภารกิจของธรรมนัสคืออะไรรับผิดชอบภาคเหนือ ชนกับใครทักษิณชินวัตรนะครับนี่คือภารกิจสำคัญของธรรมนัสพรหมเผ่าที่ต้องดำเนินการส่วนแลมโบ้รับผิดชอบภาคอีสานนะครับชนกับใครทักษิณชินวัตรคราวนี้เจ๊แดงไปรับผิดชอบฝั่งเพื่อไทยนะครับล่าสุดอุงอิงลูกสาวทักษิณเรียกหัวหน้าพรรคเรียกสสเรียกกรรมการบริหารเข้ามาทำการอบรม นะฮะให้ความรู้ <laughs> เด็กแต่มาให้ความรู้ผู้ใหญ่นะครับเพื่อหวังว่าเธอจะเดินหน้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่แต่การเมืองมันลึกลับสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย วันนี้สิ่งที่ฟลุกสิ่งที่เห็นแล้วคือธรรมนัสพรหมเผ่ายังคงอยู่ฝั่งของรัฐบาลและสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปสิ่งเหล่านี้เรียกว่าการเมืองการเมืองในจริงมีลวงในลวงมีกลในกลมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินโดยธรรม ที่โดยตามที่พระองค์ทรงในไว้ ซึ่งสารชาติทุกที่ที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกที่ชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตาย ที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชา ว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องในเพราะงานหนักไม่ค่อยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรง